คลิปนี้พามากินไอศครีม Choco Crunch Mixed Berry ห่อเป็นแบบนี้จ้า แท่งละยี่สิบบาท ได้มาจากเซเว่นเนาะ นี่ น่ากินอ่ะ เห็นจากหน้าซองก็อุ้ยน้ำลายไหลอ่ะ เฮ้ยกรอบว่ะ อร่อยมาก รสชาติแบบว่า เหมือนกินโยเกิร์ตนะแบบหอมๆหวานๆเปรี้ยวๆนะ แต่เขาบอกว่าเป็น mix berry นะ ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลต อร่อยอ่ะ อืม อืม ช็อกโกแลตกรอบมาก ตอนนี้นะ เรากินถึงชั้นรูปนี้แล้วอะ Choco Crunch อะ มันเริ่มแบบว่า หวานหวานหอมหอม ขมขมเข้มข้นของรสช็อกโกแลตนะโอ้โหเข้ากันมาก
เฮ้ยในรูปมันเหมือนมีชั้นที่เป็นรสเลมอนนะครับมะนาวครับ
กัดไปแล้วคำแรกค่ะลืมบอกเพื่อนๆง่ายหวานหวานเปรี้ยวๆ
เอากัดไปแล้ว เปรี้ยวไหม
แต่ตอนนี้กินถึงชั้นนี้อยู่อะ Choco Crunch อะ มันก็จะมีเม็ดกลมๆให้เราแบบเคี้ยวกรุบๆมา อร่อยอ่ะ อืม โกโก้ครันช์กรอบอ่ะ ข้างในอ่ะ ที่เป็นเม็ดบอลอ่ะ เม็ดบอลรูปเนี้ยกรอบๆชอบอ่ะ ครบทุกรสเลยอ่ะ แบบว่ารสชาติแบบ หวาน อมเปรี้ยว ความเข้มข้นของช็อกโกแลตแบบตัดขมอ่ะ แบบ ชิมไหมคะ ของแซ่บต้องแบ่งกัน รูปร่างหน้าตาก็ สวยน่ากินอ่ะ ชวนให้น่ากินอ่ะ แบบหน้าซองอ่ะ ยี่สิบบาทนะคะ อ้าว Choco Crunch ข้างในจะเป็นแบบเนื้อไอศครีมแบบกลิ่นหอมรสสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยทุกคำที่กัด แบบรสชาติแบบว่า จะว่านางเอกเนาะแบบหวานซ่อนเปรี้ยวอย่างเงี้ยหรอ เนาะเพราะมันสีชมพูอะ
คือเหมือนตอนแรก ครึ่งบนแรกเนี่ยเขาจะมีแบบ
ใช่
ไส้เยอะหน่อยใช่ไหมครับช่วงครึ่งบน ช่วงล่างก็เป็นแบบไอติม
รสสตรอเบอรี่ แซ่บจ้าเพื่อนๆไผมักลองความแปลกใหม่ไอศครีมเนาะ เพิ่นแบบว่า เฮ็ดแบบ รสชาติแปลกใหม่เผื่อแบบว่าเอาใจคนแบบวัยรุ่นใหม่ยุคใหม่หรือแบบว่าคนที่ชอบลองของแปลกใหม่เนาะต้องไปลองนะคะ นี่ อร่อยซองนี้จำไว้ไปลองได้อร่อยยี่สิบบาท เอาไว้พรคลิปหน้าจ้าเอาสิภาพเพียงอีกเข้าไปจากไว้พรจ้า